สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ที่น่ารักทุกคน ครูเบสนะครับอรินทร์สงวนวงศ์ในเทอมนี้ครูรับหน้าที่สอนพวกเราในรายวิชาของภาษาไทยและวิชาอื่นๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับในคาบนี้เป็นคาบแรกเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าเรียนไทยสไตล์ครูเบสนั้นต้องเรียนอย่างไรมีข้อตกลงยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยครับ นะครับเรียนไทยสไตล์ครูเบสต้องเรียนอย่างไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับในเทอมนี้ครับ ครูเบสนะครับมีภาระงานสอนทั้งหมด4รายวิชาด้วยกันนะครับคือวิชาที่1ครับท31101ของม.4 นะครับภาษาไทยหลักนะครับก็คือมีม.4/1 ม.4/4 และก็ม.4/8 ทั้งหมด3ห้องนะครับต่อมาคือวิชาท33101ภาษาไทยหลักเหมือนกันนะครับของม.6 สอนทั้งหมด3ห้องครับคือ 6/1 6/6 และ 6/8 นะครับต่อมาครับเป็นวิชาเพิ่มเติมบ้างวิชาเพิ่มเติมสอนทั้งหมด2รายวิชาครับรายวิชาแรกคือท30207นะครับหลักภาษาไทยของแผนการเรียนไทยสังคมนะครับม.5/9 แล้วก็ท30211ภาษาไทยเพื่อการศึกษาต่อ1ของไทยสังคมม.6/9 นะครับอันนี้คือรายวิชาที่ครูเบสสอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะลอกการบ้านกันนะครับก็ลอกกันแค่ห้องที่ครูเบสสอนนะครับเพราะว่าลอกห้องอื่นครูเบสไม่ได้สอนนะครับงานอาจจะคล้ายกันแต่ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคิดดูให้ดีไม่บังคับครับว่าต้องห้ามลอกแต่ถ้าลอกแล้วกรุณาลอกให้ได้ความรู้นะครับ ต่อมาครับคะแนนสอบกับคะแนนเก็บครูเบสเก็บยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนแบบปกติหรือการเรียนแบบออนไลน์ก็ตามครูเบสยังคงเก็บเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมแบ่งออกเป็น50กับ50นะครับทำไมไม่แบ่ง70 30ทำไมไม่แบ่ง80 20ก็จะแบ่ง50 50มีอะไรไหมอะนะครับแบบนี้นะมาดูกันเลยนะครับ 50% แรกครับเป็นคะแนนสอบล้วนๆนะครับคะแนนสอบล้วนๆนะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เป็นคะแนนสอบกลางภาค20คะแนนนะครับกับคะแนนสอบปลายภาคอีก30คะแนนในกรณีที่มีนโยบายว่า ให้เปลี่ยนการสอบกลางภาคออกนะครับไปเป็นชิ้นงานแทนก็จะเป็นคะแนนในส่วนนี้นะครับแต่เป็นคะแนน ชิ้นงานแทนกลางภาค ถ้าไม่มีสอบปลายภาค แล้วให้มีชิ้นงานแทนก็เก็บคะแนนแทนปลายภาคครับ เพราะฉะนั้นยังอยู่ในส่วนของคะแนนสอบ 50% นี้นะครับ ต่อมาอีก 50% ครับ คือคะแนนภาระงานหรือว่าชิ้นงาน ครูเบสนะครับแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ คือชิ้นงานที่บังคับทำกับชิ้นงานที่ให้เลือกทำ ถ้าเป็นชิ้นงานบังคับทำเนี่ยนะครับ ก็คือทุกคนจะต้องส่งครูเบสก็จะตามงานนะครับ ให้ส่งให้ครบ มีทั้งหมด 30 คะแนนด้วยกันสำหรับงานบังคับทำเพราะฉะนั้นงานบังคับทำ30 คะแนนรวมกับคะแนนสอบอีก 50 คะแนนเป็น 80 คะแนน เกรด 4 แน่นอนถ้าส่งครบทุกอย่างและทำได้เต็มทุกช่องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในอีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายครูเบสเรียกมันคือว่าชิ้นงานภาระงานที่ให้เลือกทำ ถ้าหมายความว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ใน safe zone แล้ว 80 คะแนนทำไม่ได้เต็มหรอกอะไรจะขยันอะไรปานนั้นนะครับ เรามีงานให้เลือกทำอีก 20 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วเป็นคะแนนชิ้นงานภาระงานเนี่ย50 คะแนน คะแนนสอบอีก 50 คะแนน รวมเป็น 100 คะแนนนะครับ เพราะนั้นก็พิจารณาเอาเองว่าตัวเองจะสามารถทำงานได้ครบทุกชิ้นไหม ถ้าครบทุกชิ้นได้ก็ดี ถ้างานชิ้นที่ไม่ครบทุกชิ้น รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยจังเลย อยากจะพัก อยากจะเลือกที่จะไม่ทำงานสักชิ้น 2 ชิ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เลือกที่จะไม่ทำในงานที่เป็นงานเลือกทำแต่งานบังคับทำอันนี้ต้องทำนะครับ ก็ตัดสินใจเอาเองเนาะนะครับ ต่อมาครับ ข้อตกลงระหว่างเราในข้อที่ 1 เข้าเรียนตรงเวลาสายลาให้บอก นะครับ เข้าเรียนตรงเวลาสายลาให้บอก หมายความว่ายังไง หมายความว่ามีเรียนออนไลน์ก็เข้าเรียนให้ตรงเวลา มีเรียนตามปกติเข้าเรียนในห้องก็เรียนให้ตรงเวลา นะครับ เพราะนั้นเรียน 8:30 นก็คือให้มา 8:30 นจะเข้าเลทหน่อย โดยมีธุระก็ให้บอกกันก่อนครูไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะนั้นสายลาก็ให้บอก ถ้าเกิดว่าไม่บอกหมายความว่าขาดนะครับ การขาดเรียน1ครั้งครูจะหักคะแนน 1% หมายความว่าเก็บคะแนนทั้งเทอมได้เท่าไหร่ครูหักออก 1% นะครับ ถ้าขาด 8 ครั้งก็เท่ากับว่า 8% ถูกไหม เพราะนั้นเราขาดได้แค่นี้แหละ เพราะถ้าเกิดเกิน 8 ครั้งแล้วนะครับ เกิน 8 ครั้งแล้ว เวลาเรียนมันไม่ถึง 80% ก็จำเป็นที่ต้องให้มสหรือว่าไม่มีสิทธิสอบนั่นเอง นะครับ ทีนี้บอกแล้วว่าเรียนไทยสไตล์ครูเบสเป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่มาเรียนจะขาดเรียนจะลาเรียนอะไรก็ให้บอกนะครับ บอกล่วงหน้า ถ้ามาบอกทีหลังครูไม่นับนะถือว่าขาด นะครับ ยกเว้นกรณีป่วย นะป่วยเราไม่สามารถบังคับได้อยู่แล้ววันนี้จะต้องป่วยพรุ่งนี้จะต้องป่วยลาป่วยล่วงหน้า ยกเว้นหมอนัดอย่างเงี้ยลาป่วยล่วงหน้านะครับ อันนี้ก็ให้บอกการพูดง่ายๆคือจะไม่มาวันไหนจะหยุดวันไหนก็ขอให้บอกล่วงหน้ากันหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็จะถือว่าขาดไปเลยนะครับ ต่อมาครับข้อที่ 2 ส่งงานตรงเวลาถ้าไม่มาให้ตามงาน นะครับครูเบสอะ ไม่ซีเรียสไม่เครียดเลยว่าบอกแล้วถึงจะให้มีงานที่บังคับทำแล้วก็เลือกทำแต่การส่งงานขอให้ตรงเวลาเพราะว่าถ้าส่งผัดกันส่งเดี๋ยวก็ส่งช้าส่งเร็วแบบนี้นะครับ งานอาจจะหายได้เพราะอย่างที่บอกครูเบสสอนหลายห้องเนาะแล้วก็หลายระดับชั้นด้วยบางทีอาจจะมีการตกหล่นและชิ้นงานหายเพื่อป้องกันครูเบสเลยให้ส่งงานตรงเวลาและส่งพร้อมกันทั้งห้องนะครับถ้าส่งงานช้ากว่ากำหนด คะแนนจะลดคะแนนนะครับลดคะแนนหาร2ก็คือลดคะแนนลงนั่นเองหมายความว่าหนูคะแนนเต็ม10หนูส่งมางานชิ้นหนูงานของหนูมีคุณภาพมากสมควรได้10คะแนนครูเบสก็ให้แค่5ถ้าเกิดว่าส่งเกินกำหนดนะครับก็คือหาร2เลยได้8หาร2ก็เหลือ4แบบนี้นะครับในกรณีที่นัดส่งงานแล้ววันนั้นไม่ได้มา หรือว่าให้ชีตนะครับให้เอกสารประกอบการสอนไปแล้ววันนั้นไม่ได้มาให้มาตามงานกับครูมาส่งงานกับครูในวันแรกที่มาโรงเรียน นะครับแม้ว่าวันนั้นจะไม่มีเรียนกับครูก็ตามให้มาส่งกับครูที่มือครูเลยนะครับตามมาส่งเลยอย่ารอส่งในคาบเพราะถ้าครูรอส่งในคาบครูถามแล้วถามถึงเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าส่งช้ากว่ากำหนดนะครับ มาโรงเรียนเมื่อไหร่มาส่งเลยนะครับ ต่อมาข้อที่ 3 ใช้เครื่องมือสื่อสารอย่างมีมารยาทนะครับ นะอย่างมีมารยาทครูไม่ห้ามเมื่อมันถึงยุคสมัยที่ต้องใช้เครื่องมือสื่อสารเครื่องมือออนไลน์กันเรียบร้อยแล้วแต่ให้ใช้อย่างมีมารยาทจะโทรจะแชทจะเล่นเกมพูดคุยดูหนังฟังเพลงค้นหาข้อมูลในเวลาว่างอะไรก็ตามทำได้ครับแต่ไม่ใช่เวลาเรียน เวลาเรียนก็คือเรียนถ้าใช้ในเวลาเรียนครูจะรับฝากไว้ให้นะครับรับฝากไว้ให้อย่าเรียกว่ายึดให้เรียกว่ารับฝากจะดูซอฟต์ลงนะครับรับฝากไว้ให้1วันนะครับแล้วค่อยมาเอาคืน นะแล้วค่อยมาเอาคืนในส่วนของถ้าเล่นในเวลาเรียนแต่ถ้าไม่ใช่เวลาเรียนแล้วอยากเล่นเชิญตามสบายนะครับตามสบายเลยครูไม่ว่าอะไร นะ ข้อที่4เลือกเถอะครับจะเรียนก็เรียนจะกินก็กินเลือกสักอย่าง นะเพราะนั้นไม่ให้นำอาหารเครื่องดื่มนะครับมากินในระหว่างเรียนย้ำนะครับในระหว่างเรียน นอกจากว่าได้รับอนุญาตจากครูก่อนเช่นครูขาเมื่อเช้าหนูรีบมากเลยค่ะหนูตื่นสายของคาบครูเป็นคาบแรกจะขออนุญาตทานได้ไหมคะ คุยกันก่อนแล้วเราค่อยตกลงกัน ในชั้นเรียนว่าจะให้กินหรือไม่ให้กินแต่กินแล้วจะต้องทิ้งขยะให้เรียบร้อยนะครับมันไม่ใช่ความผิดอะไรอย่างที่บอกแต่ว่ามันเป็นการรักษามารยาทแล้วก็ความสะอาดในห้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ทุกอย่างกับครูคุยกันก่อนนะครับคุยกันก่อนนะ และสุดท้ายข้อที่5นะครับกฎมีไว้ให้แหกไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะ คุณที่เคยเรียนกับครูจะรู้ว่าคำว่ากฎมีไว้ให้แหกไม่รู้ย่อมไม่ผิดมันเป็นสัจธรรมจริงของชีวิตเนาะไม่มีใครผิดหรือถูกถ้าเกิดว่าคนอื่นไม่รู้ แต่ถ้าคนอื่นรู้ นะครับแล้วมันผิดมันก็ต้องเป็นไปตามผิดมันถูกมันก็ต้องเป็นไปตามถูกถ้าข้อ1ถึงข้อ4เนี่ยทำไม่ได้ก็อย่าให้ครูรู้นะครับเพราะถ้ารู้เมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่าครูก็ต้องกลับไปใช้ข้อตกลงหรือว่ากฎของเราในข้อ1ถึง4แต่ถ้าครูไม่รู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด นะไม่รู้ย่อมไม่ผิดเพราะนั้นคิดจะทำผิดอย่าให้คนอื่นรู้แต่ก็การไม่ทำผิดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองอย่างที่บอกจะทำอะไรคุยกับครูก่อนนะครับคุยกับครูก่อน นะ ทีนี้นอกเวลาทำการหาตัวครูไม่เจอโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 084 665 6365 ในเวลา 7 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับช่วงก่อน 7 โมงครูอาจจะขับรถอยู่ไม่สะดวกรับสายนะครับส่วนหลัง 2 ทุ่มไปแล้วครูเป็นคนรักสุขภาพขอครูได้นอนเถอะนะครับขอครูให้นอนเถอะ LINE ID ก็ได้ครับถ้าโทรไม่ได้เร่งด่วนอะไรมากอยากจะถามคำถามทิ้งไว้ถามที่ LINE ID ได้เลยครับที่ครูเบสไทยทีชนะครับนะ อีเมลอยากจะส่งงานหรือว่าส่งอะไรมาให้ดูโดยที่ไม่อยากส่งผ่าน LINE อยากส่งผ่านอีเมลได้ครับที่ krubest.thaiwisut. ขออภัยครับ krubest.thaiwisut@gmail.com หรือไว้ที่เว็บไซต์ของครูเองก็ได้นะครับที่ site.google.com/visut.ac.th/krubestthaistyle นะครับนะ ส่วนเวลาเรียนปกติแล้วครูจะอยู่ที่ไหนครูก็จะอยู่ที่ห้องพักครูกลุ่มสาระภาษาไทยครับที่อาคาร1ชั้น2นะครับนะเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรมาติดต่อสอบถามกับครูได้เลย นะครับทีนี้ อีกช่องทางหนึ่งที่อยากจะให้นักเรียนได้รู้จักนะครับก็คือเว็บไซต์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อน นี่อันนี้นะครับเว็บไซต์ของกลุ่มสาระการรู้ภาษาไทยให้เข้าไปที่เว็บไซต์โรงเรียนนะครับ www.visut.ac.th นะครับเข้ามาแล้วนะครับให้เลื่อนลงมาไปที่กลุ่มสาระการเรียนรู้เลือกคลิกที่กลุ่มสาระ การเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ ในนี้ก็จะมีนะครับมีแนะนำบุคลากรนะครับมีภาพกิจกรรมมีหลักสูตรนะครับมีสื่อการสอน นะครับมีสื่อการสอน ของวิชาที่ครูสอนก็ลงไว้ในนี้ด้วยเหมือนกันนะครับวิชาของคุณครูท่านอื่นก็อยู่ในนี้เหมือนกันเพราะนั้นก็เข้ามาดูได้ และสำคัญกว่านั้นครับสุดท้าย ในช่วงเรียนออนไลน์นี้ขออนุญาตให้ลงเวลาเรียนนะครับผ่านทาง ช่องทางนี้นะครับที่เว็บไซต์ของครูภาษาไทยนะครับกลุ่มสาระภาษาไทยแล้วก็เลือกลงเวลาเรียนที่ลงเวลาเรียนภาษาไทยไปกับครูอรินนะครับไปกับครูอรินนี่ช่องนี้เลยนะครับคลิกเข้าไป นะแล้วก็มันจะพบ Google Form นะครับเลือกวิชาที่ตัวเองต้องเรียนนะครับในวันนั้นเลือกวันที่ พิมพ์ชื่อนามสกุลเลือกระดับชั้นเลือกห้องแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยพอกดส่งปุ๊บไลน์จะเด้งมาแจ้งครูทันทีว่า นักเรียนลงเวลาเรียนวิชาครูแล้วนะครับ ครูก็จะเช็คชื่อให้นะในสถานการณ์ออนไลน์ให้ลงตามนี้ก่อน นะครับ ให้ลงก่อนเรียนหรือระหว่างเรียนเท่านั้นนะครับ นะถ้าเกิดระบบปิดแล้วจะไม่สามารถลงเวลาเรียนได้นะครับ ในแต่ละวันต้องรออีกวันหนึ่งเปิด และถ้าลงย้อนหลังนั่นหมายความว่าหนูไม่ได้เข้าเรียนนะครับ เพราะนั้นรักษาสิทธิ์ตัวเองด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว หวังว่าทุกคนจะทำได้ ถ้าทุกคนทำข้อไหนไม่ได้ หลังไมค์มาได้เลยครูขาข้อนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่โอเคเลยค่ะ คุณครูหนูขอเป็นแบบนั้นได้ไหมคะ เป็นแบบนี้ได้ไหมคะ เราคุยกันได้ เพราะสำหรับครูคุยกันก่อน เพราะเรียนกับครูเบสนี่คือเรียนไทยสไตล์ครูเบสนะครับ ไม่เหมือนครูคนอื่น เพราะฉะนั้นคุยกันก่อนนะครับ คุยกันก่อนสำหรับวันนี้เราปฐมนิเทศกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าหรือโอกาสหน้า สวัสดีครับ